ต้นขวดควีนแลนด์ ต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเมตร2 เมตรเลยนะคะ งามมาก ต้นใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะใช้เวลาหลายปีเนาะ มี FC หลายท่านถามว่า อยู่บ้านเรามีขายไหมเคยเห็นขายนะคะ เคยเห็นขายแต่ว่าไม่รู้ว่าพอปลูกบ้านเราแล้วจะได้รูปทรงแบบนี้ไหม ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็น่าจะใช้เวลาเนาะ ต้นขวดควีนแลนด์ สวยงามร่มรื่น ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์ มุมนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็จะมี ม้านั่งให้นั่งเป็นระยะ ร่มรื่นร่มรื่นค่ะ ต้นมะนาว ข้างหน้าเป็นต้นมะนาว มะนาวเปลือกเขียวเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะ แต่ว่าลูกใหญ่มาก เปรี้ยวคือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าดกดก ปีที่แล้วมาก็ดกดก แต่ว่าปีนี้
Hold on. It is on the ground.
เพิ่นเอิ้นให้เบิ่งนก นกมันกำลังนอน บ่กวนมันดอก มะนาว3ต้น อ๋อ ยังไม่ติดลูก ปีนี้ไม่ติดลูก นี่ค่ะ ต้นใหญ่จังสี่ล่ะ เขาจะตัดเป็นทรงพุ่มกลม กำลังติดดอก เท่าไม้ขีด เท่าหัวไม้ขีดเล็กๆ เต็มเลยค่ะ กำลังออก กำลังเดินมาทางออกแล้ว ทางเข้าแล้ว ทางออกกำลังจะออก <laughs> ดอกไม้ดอกน้อยๆก็งามค่ะ เมืองหนาวนี่ก็มีเสน่ห์ บ้านเราก็สวยๆเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่สวยแต่บ้านเขา Botanic garden Wollongong สวนพฤกษศาสตร์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ